เฮเฮฮาฮาปันนากระป๋าแหงม วัดพุทธปัญญาตำบลบางเขนอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีข้างๆกระทรวงสาธารณสุขครับ โดยพระมหาทวีโพธิเมธีเจ้าอาวาสพร้อมคณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์เปิดโรงทานนำอาหารแจกจ่ายให้แก่ผู้ยากไร้ ผู้ป่วยติดเตียง แท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์แม่บ้าน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย หาบเร่แผงลอย ตลอดจนหน่วยงานของรัฐสถานพยาบาลต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป ส่วนคณะใดมีจิตศรัทธาต้องการร่วมบุญนำอาหารมาสมทบกับทางวัด ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด สาม สอง แปด ห้า สาม ได้ทุกวันครับ ทีมงานเทศกิจเขตพระนครขอร่วมปรบมือเป็นกำลังใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ และคนไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย เฮเฮฮาฮาปานนะกะปาแงมนะครับ เจ้านายปูนปูน